<coughs> ชื่อ
นางสาววรรณาแยงลำค่ะ
วรรณาแยงลำ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
อืม มีแปลกๆอยู่ในตัวในกายค่ะ ลูกก็เลยอยากทราบว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรแปลกๆอยู่ในตัวในกาย
ค่ะ
ทำให้เกิดความเจ็บป่วยหรือว่าแค่เฉยๆ
ค่ะ คอหนูไหล่หนูก็แบบร้อนๆเย็นๆจะส่ายอยู่เรื่อยค่ะ
มีร้อนด้วย แต่ไม่ได้เจ็บปวดมากมาย
ก็
รำคาญเฉยๆ
ค่ะ
หรือเจ็บด้วยเลย
ก็มีเจ็บบ้างเป็นบางวันบางอาทิตย์อะค่ะ
บางครั้ง
บางวันที่ก็
เจ็บปวดร้าว
ปวดร้าวทั้งตัว
ไหล่เย็นชามั่งบางทีก็ร้อน
ท่านเทวดาเขามีสุขภาพแปลกพิสดารมีเจ็บมีร้อนอย่างอื่นไม่มีปัญหาการงานการเงินโอเค
เขาจะเหมือนใส่อยู่แล้ว
แล้วน่าจะมีเรื่องของพลังงานญาณวิเศษเกิดขึ้นท่านเทวดาและมีกุมารหนึ่งองค์อาการแปลกนี้เกิดจากอะไร
อาการแปลกใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ที่เห็นนั่นแหละนะ คือกรรมเก่าที่ทำไว้นั่นแหละครับมันส่งผลหนาให้เป็นเช่นนั้นแหละ
กรรมเก่าจะแก้ด้วยวิธีไหนกรรมอะไร
กรรมอะไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แค่รู้กันนั่นแหละนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวนั่นแหละครับนี่แหละนะเคยทำไว้กันนั่นเอ่ย
ก็บางทีก็ได้กลิ่นน้ำอบน้ำหอมอะไรพวกนี้ด้วยเจ้าค่ะตามพ่อ
บางทีได้กินน้ำอบ
ได้กลิ่นน้ำหอม
ค่ะ
น้ำหอม
น้ำอบน้ำหอมครับ
มีเพิ่มเติมน้ำหอมน้ำอบให้ได้กลิ่นด้วย
มีน้ำอบน้ำหอมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่แปลกกันนั่นแหละนะเพราะเจ้าเคยเอาองค์ปู่มาไว้นั่นแหละครับกินโบราณหนาก็ได้กันเช่นนั้นแหละ
เคย
แต่แตกต่างจากร่างกายท่านเอ๋ย อันร่างกายเลยนั่นแหละนะ มันเป็นกรรมเก่านั่นแหละครับ
บูชาอะไรใครไว้
มีพ่อปู่พญาครุฑที่แรกหนูไปเอาปู่ภุชงค์มาจากคลองสิบเอ็ดแล้วทีนี้หนูมาพ่อปู่พญาครุฑท่านบอกว่าไม่เอาใครหนูก็เลยเอาพ่อปู่ภุชงค์ไปไว้ที่วัดเชิงเลนนะเจ้าค่ะ
ไปเอาปู่พญาครุฑมาตอนต้นไม่ได้เอามา
ไม่ใช่ค่ะ ตอนต้นหนู
บูชาปู่พ่อปู่พญาครุฑค่ะ แล้วก็ทีนี้ไปเอาปู่ภุชงค์มา
อ่า
แล้วปู่พญาครุฑบอกว่าไม่ให้เอาปู่ภุชงค์ แล้วก็เอาไปคืน
อ๋อเอาครุฑกับเอาพญานาคราชมาอยู่รวมกันเขาก็เลยคนละเผ่าพันธุ์เลยไม่ค่อยจะแฮปปี้ จึงทำให้เป็นกรรมหรือเปล่าท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยไม่ใช่เช่นนั้นเลยหรอกนะ เดี๋ยวจะบอกมนุษย์ให้รู้ค่ะ อันพญาครุฑหนาแหละท่านแล อันมีแต่ต้นแต่เกิดนั่นแหละท่าน เพราะตัวเองนั้นอธิษฐานนั่นแหละหนา ขอเป็นลูกศิษย์ลูกน้องนั่นแหละครับให้ท่านนั้นหนาตามหาทุกทางแล อันท่านเอ๋ยจึงเห็นเป็นเช่นนี้แล พญาครุฑแท้เลยแฝงในตัวหนา เพราะมึงอธิษฐานให้กูอยู่ด้วยนั่นแหละครับกูจึงมาก่อตัวมึงตลอดเอ๋ย อันพญานาคใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ได้โกรธเคืองกันนั่นแหละหนา เพียงแต่ว่าเราอย่าร่วมกันเลยค่ะ เดี๋ยวมันคอมเมนต์กันหนาแหละท่านแล
อ๋อคนละสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพญานาคเลยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพียงแค่ให้มันนึกถึงบ้างหน่อยนั่นแหละครับแค่นี้นะทำเป็นโอ้ย
พ่อ พ่อเจ้าขา ก็มันเขีย
เอาเป็นว่าณเวลานี้มี คำพิพากษาว่า เอาเป็น พญาครุฑอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย
ค่ะ
นอกนั้นจะไปบูชาไปกราบไหว้ก็ไม่รังเกียจ
มึงไม่เอากูก็ไม่ไปไหนก็มึงไซเคยบอกกูเองนะ กูก็จะจิกหัวมึงอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับก็มึงบอกกูเองนะให้มาอยู่ด้วยนั่นแหละ
เอาค่ะ เอา เอาค่ะเอาค่ะ
แต่ว่าไม่ให้เอาพญาครุฑมาถ้าจะไป
ปลื้มปิติค่ะ
มันน่ะใจเสาะเท่านี้ท่าน
ไหว้
ไม่เหมือนดังข้าองอาจเลยนะมันนี่นะนิดๆหน่อยๆก็จะตายค่ะ
ก็มันเสียว
เดี๋ยวเหยียบจิกนะให้คอตีนเลย
ก็มันเสียวหลัง
อ๋อ
ไม่มีอดไม่มีทนเลยท่านเอ๋ย
ออกร้อน
นิดๆหน่อยๆเลยก็อ้าย
เอาหลวงพ่อมาดีกว่า
โอ้ยน่ามันใส่กูไม่น่ามาอยู่ร่วมชายคากับมึงเลย
แต่ตอนที่ที่ลูกมาบวชวัน
อ้าว
เมื่อกี้ถามแต่อาหารอย่างเดียว
นั้น หนูเห็นเห็นรูปร่างตัวเองเป็นทหารใช่หลานไหมเจ้าคะ ทหารเก่าใส่เสื้อแบบไม่ได้ติดกระดุมและใส่โจงกระเบน
เคยเป็นบริวารพญาครุฑหรือเปล่าไอ้นี่
มีมีดาบด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ท่านเอ๋ยทหารเลยหรือตำรวจนะ ก็เป็นบริวารพญาครุฑใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
ทุกคนนั้นนะก็อยู่ใต้อำนาจข้านั่นเลย
จ้าลูกอยากทราบค่ะ
อ่า
อยากทราบแล้วไม่ปรับปรุงตัว มีขี้เกียจงอนั่นแหละนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็งองเลยค่ะกูไม่น่าเลย
อ้าว
จ้ารับทราบแล้วค่ะต่อไปก็เข้มแข็งค่ะ
เข้มแข็งเอาเขาจะขอ สร้างบุญสร้างกุศลให้กุมารไปให้พญาครุฑให้ใครก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บุญได้กุศลแล้วทำให้ตัวเบาตัวสบายด้วยมีคำแนะนำอย่างไรบ้าง
ท่านเอ๋ยมันมีกรรมเก่าด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแดนั่นแหละนะมันมีกรรมเก่าในอดีตนั่นด้วยนั่นแหละครับมันเคยทำเช่นนี้หนาแหละท่านเอ๋ย
จ้า จ้า จ้า
เดี๋ยวเอาปลาไปเผาใช่ไหมท่าน เดี๋ยวก่อนจะเผาแช่แข็งก่อนนั่นแหละนะ
ใช่
มันจึงมีอาการเช่นนั้นนั่นแหละครับ นี่แหละนะทำบ่อยเสียเกินแหละท่านเอ๋ย
อ๋อเผาทั้งเป็นแช่ทั้งเป็นเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมึงไม่รอดเลยนั่นแหละนะ
อ๋อ
จ้า
บัดนี้กรรมถึงคราวแล้วสิครา มึงต้องชดใช้หนาแหละท่านแน
ค่ะ จ้ารับทราบค่ะ
่
อ๋อพวก พวกกินพิสดารกลัวจะไม่อร่อย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย กุ้งก็สดเลยนั่นแหละนะปลาก็ต้องให้สดนั่นแหละครับถ้าไม่สดนะ
นอกเย็นนะหลวงพ่อ ได้มาก็นอกเย็นไง
ห้องเย็นเลย
ก็น็อกให้มึงตาย
เพราะว่า
ไม่ต้องตายสดดี
ไปทั้งเป็น
มันจะสดไงเนื้อมันจะนั่นไง
จ้า
พวกพิสดาร
ลูกรับทราบแล้วค่ะเดี๋ยวลูก
ดูหน้ามันสิท่านเอ๋ย เหมือนมนุษย์เลยกันไหมเล่านะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละครับ เพราะกรรมนั่นหนาทำไว้นั่นแน่
ฆ่าสัตว์ไว้เยอะเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ด้วยวิธีพิสดารใช่ไหม
ใช่แล้วแหละนะ ทำเป็นอาชีพด้วยนั่นแหละครับ ชาตินี้หนาดูสังขารมันสิเอ๋ย งองงองแง่งแง่งนั่นแหละท่าน หน้าหงิกหน้างอนั่นแหละนะ หน้าสั้นหูสั้นนั่นแหละพอ จมูกหนอก็สั้นบี้ไปนั่นแหละ
แล้วถ้าปฏิบัติแล้วแก้ได้ไหมให้สวยงามเลย
ไม่ได้
ท่านพูดอะไรนะ ตายกอดก่อนใหม่ดีไหมเล่าครา
เผื่อว่ากรรมเก่าหมดกรรมใหม่บุญใหม่มาจะได้ไสยกรรมไปเลยได้เปล่า
มันต้องแก้ด้วยใจมันด้วยท่าน งามที่ใจใช่ใบหน้าใช่ไหมหนาแหละท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว อ้าวเอาไว้
ถ้าอีกหน่อยถ้าแก้ได้แหละท่านเอ๋ย รอยยิ้มเลยก็จะสวยนั่นแหละนะ แววตาก็จะเด่นนั่นแหละครา นี่เขาเรียกว่างามตางามใจไงท่านเอ๋ย
อ๋อตอนนี้ก้มหน้ารับกรรมไปก่อน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
จ้า รับทราบจ้า
อืมอ่าอ่าอ่าขอให้ใจงามต่อไปก็จะดีเอง
จ้า
แล้วข้าวของมีอะไรบ้างอีกหรือเปล่า
มีสิท่านแล มันคนแก้ด้วยนะ ผ้าไตรหนึ่งชุดด้วยนั่นแหละครับ
จ้า
พระพุทธรูปอีกองค์หนาแหละท่านแล อันผ้าขาวด้วยท่านเอ๋ย ชุดขาวสองชุดเลยนั่นแหละนะ สังฆทานเป็นผักและผลไม้ครา ปล่อยสัตว์หนาให้ได้เป็นร้อยตัว
ได้เปล่ารายการพวกนี้
จ้า
ได้ไม่ได้ มึงก็ตายคาที่ ให้รู้ทีกรรมถึงทางแล้วหนา มันต้องเปลี่ยนแปลงทางเดินแล้วสิครา ถึงคราวหนาอยากเปลี่ยนแปลงไหมเล่าแล ถ้าอยากเปลี่ยนก็เช่นนี้แหละท่านเอ๋ย ต้องบวชเลยนั่นแหละหนา ให้สรรพสัตว์นั่นแหละครา
จ้าแล้วจะได้
หกสิบวันหนาแหละท่านแล
หกสิบวันรวมทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ไม่สิท่านเอ๋ย ยังไม่รวมเลยนั่นแหละหนา
กุมารยังไม่รวม
นี่แค่สรรพสัตว์นั่นแหละครา มันมีกุมารอีกหนึ่งหนาใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
บอกอีกสิบ
น้องสาวเอามาไว้
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อีกสิบวันนั่นแหละหนา ไหนจะให้องค์พญาครุฑอีกครา อีกยี่สิบวันหนาแหละท่านแล
สามเดือนเก้าสิบวัน
เก้าสิบ
ครับผมรับทราบครับ
เพราะ
ไม่รับมึงก็ต้องโดนกูจิก ไม่หยิกก็งอแหละท่านเอ๋ย
วัน เริ่มเมื่อไหร่
คงไม่ตรงกันได้นั่นแหละเอ๋ยเพราะมาคู่กันเลยแล้วสินะ
มกราสามสิบมกรา จ้า
แล้ว ปู่พญาครุฑยังเมตตามันอยู่มากมายหรือเปล่า
ไม่ท่านเอ๋ย ไม่เมตตาเลยหรอกนะ แต่ว่าเห็นมันมีคุณค่านั่นแหละครับเอาไว้ใช้งานหนาแหละท่านแล หากไม่มีค่าท่านเอ๋ยพญาครุฑเลยจิกตะงอยกินหมดไส้เล
อ๋อเล็บเจาะปากจิกควักไส้ควักพุงมันให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ไม่ได้คูนะเว้ย
ทำตัวให้มีค่ามีราคา
อย่างนี้ก็แสดงว่าปู่อยู่กับลูกทุกวันละสิเนี่ย ใช่ไหม
ก็ดีใจ
ไม่อยากพูดว่าจะอยู่ทุกวันแล
<laughs> ไม่อยากพูด
ก็ลูกเวลาสวดมนต์น่ะลูกมีความรู้สึกว่าเหมือนปู่อยู่
แต่ที่แท้กำลังให้มึงหนาเปลี่ยนแปลงทำความดีตลอดเวลา ถ้าไม่ทำนั่นหนาอย่าหวังว่าจะแค่
อ่า ดูผลงานก่อน
จ้า
แล้วจะพิจารณาเองใช่ไหมท่านพญาครุฑ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เหล่านี้หนาชอบคนดีเลยนั่นแหละนะ ทำดีต้องเก่งกล้าใช่ไหมท่านคราต้องเข้มแข็งใช่ไหมหนาแหละท่านแล
ใช่แล้ว
ต้องหนักแน่นใช่ไหมท่านด้วยนั่นเอ๋ยต้ององอาจด้วยเลยนั่นแหละนะ
ใช่เลย
ต้องตั้งงานบินให้สวยในเวลา นี่แหละนะคือข้าแหละท่านเอ๋ย
และอันนี้มันเป็นคนขี้กลัวขี้เอขี้กลัว
ขี้กลัวขี้งอขี้แงขี้หงิกขี้งอนขี้งอนนั่นแหละนะ ถึงจะให้มันแก้ตรงนี้นั่นแหละครับถ้าแก้ได้นะก็ว่ากันไปอีกที
อ่าอย่าไปหวาดหวั่นมากนักตามนี้
จ้าจ้า
เสียชื่อข้าหมดเลย
เรียบร้อย
กุมารยังไม่รู้ชื่อ
ให้ไม่หมดเลยร่วมนั่นแหละนะ เสียชื่อหมดเลยแหละท่านครา
กุมารชื่อ
นี่นี่เป็นอาหารเอกผอมแห้งอย่างนี้เหรอ
นั่นนะสิท่านเอ๋ย ใครเลยจะเกรงกลัวใช่ไหมนะ มาง่องง่องแง่งแง่งอย่างนี้นั่นแหละครับ
ทำตัวให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวปลดประจำการ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ครับ
ครั้งนี้สุดท้ายเลยแล้วสินะ ให้โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วสิครับ ครั้งนี้นะปลดประจำการแน่นอน
จ้า จ้า
ชื่อชื่อเขาสง่างามล่ำบึกไอ้นี่แห้งเหี่ยว
เดินก็ยังก็ยัง
เอากล้ามเป็นมัดมัดใช่เปล่า อ่า เรียบร้อยท่านพญาครุฑ บัดนี้บริวารจะขอไปฟิตเนสหน่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวจะเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจจะบวชให้เก้าสิบวัน
กุมารชื่ออะไรครับ
กุมารชื่ออะไรท่านเทวดา
กุมารใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ครับหลวงตา
ชื่ออะไรนะ
ชื่อครับ
ชื่อครับค่ะ
ชื่อครับ
ครับ
ชายใช่เปล่า
ครับ
กินอะไรบอกมา
ได้ครับ
<coughs> กินอะไรก็ได้เหรอ
โอเคครับ
โอเคครับอ่าไปซื้อไอ้มาม่าครับให้เขาหนึ่งถ้วย
ได้ครับ
<laughs> โอเค
ไม่ว่าอะไรเลยครับ
อ่าได้ อ้าวน้ำหนมเซเว่นตามนี้
ได้ครับ
จ้า
ปล่อยเสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้าเอาครับ
ครับครับอ่าไปซื้อหนึ่งชุด
เสื้อชุดครับครับ
เออนั่นแหละปล่อยอะไร
ปล่อยอะไรก็ได้ครับ
อ่าไปปล่อย ไปปล่อยสัตว์นิดหน่อยกุ้งอะไรวะไม่กุ้งไม่มี
ปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัว
เอาเท่าไหร่เอาอย่างละสามสี่ตัวแล้วกัน
ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าไปเลือกเอาสามสี่อย่างตามนี้
จ้า
ครับ
เรียบร้อยสังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
ไปได้
ไม่ดื้อเลย
ครับ
เรียบร้อย
รู้ไหมถึงต้องครับ
เออดีละ
เดี๋ยวโดนปู
เพราะอะไร
ปูคู
ปู
เอาทุกอย่างครับ
เหรอ
พูดมากไม่ได้ไปแล้วนะคะ
โชคดีบ๊ายบาย
หลวงพ่อครับ ชุดก่อนเนี้ยอ่าคุณลำเพยอะครับกุมารไม่ได้บอกชื่อ
กุมารเขาชื่อครับไง
ไม่ก่อนหน้านี้เคสที่สองอะครับ
คนอีกเคสที่สอง
ท่านคนที่สองกุมารตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่อหรือท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละนะเอ่ยว่าเป็นกุมารนั่นแหละคราที่ติดตามตัวข้าหนานั่นแหละ
ใช่แล้ว อ่ากุมารอ้วนละกัน <laughs> ตามนี้มันอ้วนดีก็ชื่อกุมารอ้วนได้ไหมท่านเทวดา
ได้หมดแหละท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละนะข้าก็ลั่นวาจาแล้วสิครา
อืม สาธุบัดนี้ท่านเทวดาได้เมตตาสรรพสัตว์วิญญาณมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเทวดาน้อยใหญ่ได้ใช้บุญบารมีช่วยเหลือแล้วขอขอบคุณขอให้ท่านเทวดามีฤทธิ์มีเดชจงเจริญด้วยเถิ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยต้องลาเลยก่อนนะถึงการต้องกล่าวอำลากันบัดนี้นั้นเหล่าเทวดาแลมารวมตัวกันแล้วแหละท่านเอ๋ยกราบบังคูลทูลเลยนั่นแหละนะบัดนี้ขอลากลับก่อนขึ้นสวรรค์นั่นแหละคราลาก่อนนะแหละท่านเอ๋ย
ด
สาธุ
เทวดาทุกพระองค์จงเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
เรียบร้อย
บทประจำการ
มาเร็วเครมเร็ว
เรียบร้อย
หลวงพ่อเมื่อคืนนี้พวกลูกไหว้
ไปไหน
ที่ที่มีเวียนเทียนแล้วก็